เว็บนี้เนี่ยมันจะรวมโปรเจกต์ของทุกวิไลนะฮะของทุกภาค โอเค สวัสดีครับผม วันนี้พี่จะมาแนะนำเว็บทำโปรเจกต์จบนะฮะง่ายๆนะครับสำหรับน้องๆนักศึกษาทุกคนนะที่กำลังหาโปรเจกต์อยู่นะฮะก่อนอื่นเลยพี่ขอแนะนำเพจไว้ก่อนนะครับเพจ HITTONIC นะครับเพจที่พี่กำลังทำอยู่ตอนนี้นะฮะแล้วก็ช่อง YouTube HITTONIC นะครับ คือเพจของพี่เนี่ยจะเป็นเพจแนะนำโปรเจกต์จบเหมือนกันนะฮะ ส่วนวันนี้พี่จะมาแนะนำเว็บที่ พี่คิดว่ามันดีสำหรับน้องๆนะครับในการทำโปรเจกต์เนี่ยมันจะรวมโปรเจกต์ของทุกภาคไปเลยนะ ก็คือเว็บนี้ครับเว็บ Thai Invention นะครับเว็บนี้ครับ เว็บนี้มันดียังไงพี่ถึงได้มาแนะนำนะครับ ก็คือเว็บนี้เนี่ยมันจะรวมโปรเจกต์ของทุกวิไลนะฮะของทุกภาค แต่ละปีแต่ละปีนะครับ มาไว้ก็ พี่จะพาเลื่อนดูไปก่อนนะฮะ ก็อย่างเช่นโปรเจกต์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นโปรเจกต์นี้ของวิทยาลัยเทคนิคกาญจนบุรีนะฮะก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ ด้านพัฒนาคุณภาพชีวิตนะฮะตอนนี้ก็มีเยอะเลยนะครับ อย่าง IoT ก็มีของคอมพิวเตอร์หรืออะไรก็มีนะเราพิมพ์ค้นหาชื่อประดิษฐ์ชื่อสิ่งประดิษฐ์ตรงนี้ได้เลย อย่างเช่นพี่จะพิมพ์ว่า IoT อย่างนี้ไปเลยก็ได้ครับ IoT IoT อย่างนี้นะฮะ นี่ฮะจะมีพวก IoT ขึ้นมาเต็มเลยนะฮะ อย่างเช่นโปรเจกต์ IoT ระบบเกษตรอินทรีย์ IoT ควบคุมผ่านเว็บ NetPie อย่างนี้ก็มีนะฮะ เว็บ NetPie ก็คือเว็บหนึ่งที่ใช้ทำ IoT ได้เหมือนกันนะครับ เป็นคล้ายๆ AppLink หรือว่าสิ่งที่สามารถส่ง output ออกไปสั่งอุปกรณ์ต่างๆ ได้นะครับ <coughs> อย่างเช่นอย่างเงี้ยบ้านหลังน้อยพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับของวิทยาลัย เทคนิคสมุทรปราการนะก็จะมีเยอะเลยนะครับ แต่ละปีก็จะมารวมอยู่ตรงนี้เลยสำหรับน้องๆที่สนใจนะครับของ ช่างไฟฟ้าคอมพิวเตอร์อะไรก็มีหมดนะเดี๋ยวพี่ลองพิมพ์ของช่างไฟฟ้าบ้าง ช่างไฟฟ้าแป๊บนึงเดี๋ยวเปลี่ยนภาษา ช่างไฟฟ้าอย่างนี้นะฮะชื่อว่าช่างไฟฟ้านี่ฮะโปรเจกต์ช่างไฟฟ้าก็จะขึ้นนะ เครื่องมือพิเศษสำหรับช่างไฟฟ้ารถไฟฟ้าอย่างนี้ครับ ก็จะมีเยอะเลยนะครับ แต่ละช่างสามารถเอาข้อมูลทุกตัวในนี้ไปปรึกษาทางเพจพี่ได้เลยนะเพจ HITTONIC เพจนี้เหมือนเดิม สามารถเอาข้อมูลเนี่ยไปปรึกษาเพจพี่ได้เลย ก็ทางพี่จะมีแอดมินตอบกลับตลอดเวลาเลยนะครับ กับน้องๆที่ติดปัญหาเรื่องต่างๆนะไปปรึกษาเพจพี่ได้เลย ยินดีปรึกษาฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ว่าถ้าจะทำหรือว่าจะซื้อของในเพจพี่ก็มีอีกราคาหนึ่งนะฮะแต่ ทางเพจพี่จะแถมโค้ดทุกตัวเลยนะครับสำหรับการสั่งของพวก Arduino เพจพี่จะแถมทั้งหมดเลยนะเรามาแนะนำเพจกันต่อนะเพจมีอะไรบ้างอยู่ข้างบนนี้ดู project list ก็คือน่าจะเป็นโปรเจกต์ต่างๆนะครับ ชื่อต่างๆ project list เนี่ยครับมีของ สมหวังสถานฟ้าก็มีนะครับ เป็นสิ่งประดิษฐ์ประเภทผลิตภัณฑ์อาหารนะครับ ของจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเอง นี่ครับเครื่องปอกมะพร้าวเครื่องให้อาหารไก่อัตโนมัตินะฮะ ไก่ฟรีแลนซ์อะไรพวกนี้ฮะ นี่ก็จะเป็นมินิฟาร์มก็มีฮะมินิฟาร์มอยู่ตรงนี้ของจังหวัดตรังนั่นเองอยู่ทุกภาคทุกจังหวัดเลยนะครับ จะอยู่ในนี้หมดเลย ก็จะมีเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ ลองค้นหาลองดูลองเล่นได้นะครับ เว็บนี้เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ ใต้ description นะครับ ยังไงก็กดเข้าไปดูได้อย่าลืมเพจพี่ด้วยเพจพี่ก็อยู่ใต้ description นะครับ เข้าไปทัก inbox ตอบแอดมินตอบตลอดเวลาเลยนะครับ ก็จะมีอะไรให้ดูเยอะแยะเลยนะครับ นี่ เป็น มีคำถามลุ้นรับชุดอุปกรณ์ด้วยนะครับ มีแนะนำโปรเจกต์ต่างๆ นี่มีเพจ มีตลับเมตรไร้สาย มีข้อมูลต่างๆนี่ครับเพจนี้ก็ดีเหมือนกันนะ มี Discord ด้วยนะ Discord สำหรับโปรเจกต์นะครับ แล้วก็มีพวก smart farm smart home อะไรพวกนี้ครับ ก็จะมีเยอะเลยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ พี่มาแนะนำโปรเจกต์เฉยๆโอเค แล้วเจอกันคลิปใหม่ครับ